ถ้าจะวิ่งวิ่งหกกับสองไปเลยบนหรือล่างวิ่งเข้าตัวเดียว
ครับกับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับพงษ์ทอน Channel เนาะครับเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธร Channel วันนี้ทางช่องจะมาขอแนวทางจากปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะครับเนาะท่านผู้ชมไว้ฝาก เอฟ ซี ทางบ้านครับมาทำบุญกับปู่เนาะครับเนาะแล้วขอแนวทางกับปู่ท่านผู้ชมครับไปชมแนวทางนี้เลยนะครับเนาะครับก่อนจะไปขอตัวโชคตัวลาภจากปู่เนาะครับเนาะขอฟังคำเตือนกับท่านผู้ชม ทางช่องแนะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะท่านผู้ชม จัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอกับเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะโปรดพิจารณาโปรดใช้สติในการรับชมรับฟังเนาะครับเนาะครับกลับไปฟังสูตรคำนวณของปู่เลยนะครับท่านผู้ชม
สองแปดสี่หกในหลักสิบเลขหลักสิบบนสี่คู่เด้อบอกไว้ก่อนโลดคันไปซื้อเลขคีกนี่ตายเองเลข
อืม
ว่าหันหลักสิบมันจะคีก
ค่ะ
มันก็ออกห้าในหลักสิบมันบ่
ค่ะ
คันไปซื้อเลขหลักสิบคู่ตาย <laughs> มันจะมีอยู่นี่เพียงแต่ว่ามันมีอยู่สี่ตัว
อ๋อก็สั่นตัวนี้ก็สิเป็นล่างที่สั่นตัวนี้ก็สิเป็นล่างที่สั่นท่านว่า
มันคันปูตัดกับจักจิตัดจังใด เลขล่างเก้าสองมันบ่ได้อยู่ในหลักของหลักสิบ
อืม
เลขเก้าสองเนี่ยคันมากก็คือมันฝันเกี่ยวกับรถ
เน้นล่างโลดเนาะปูเนาะ
งวดก่อนเนี่ยก็ฝันเกี่ยวกับรถมันก็ออกหกหนึ่งมันตีลังกากลับบ้านเนี่ยก็มาฝันว่าขี่ไปดีๆทะเบียนมันกูออกก็คือว่าไม่ได้เป็นเก้าสองน่ะมันเคยออกดูเลข
เน้นล่างโลดเนาะปูเก้าสองเน้นล่างโลดเนาะค่ะ
เก้าสองเก้าหนึ่ง แต่ว่าเลขมัน เลยมั่นใจว่าเลขมันมาสอง
สองบนสองล่าง
ตามสูตรบวกลบคูณหารนั่น
สองบนสองล่างบ่ปู
มัน มันเป็นลักษณะแบบว่ามันออกใส่กัน
โอ้โหเอา
มันมันเป็นจังนี้มันก็ได้สองน้องงวดก่อนงวดก่อนน่ะมันได้เจ็ดบ้านนี้เลขเดินหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแต้มเนี่ยมันก็สี่ห้าหก
จะได้ซอง
นี่มันมาออกห้าเจ็ดเห็นไหม
ได้ซองน้ำกัน
บ้านนี้มันได้สองว่าหันน่ะได้สองเลขมาหกเจ็ดแปดนั่นมันก็ออกแปดสอง
ได้ซองน้ำกัน
บ้านนี้เลขมาสูงเด้อบ้านเด้อเลขบ่ได้ต่ำเด้อเจ็ดแปดเก้ามันได้สองนี่
ค่ะ
งวดนี้ปู่ว่าสูงเนาะ
เก้าสองแปด
มันบ่
ครับเนาะ
สองเจ็ดสอง
ต่ำ
เลขมันไม่ต่ำ
ที่เป็นเก้าสองแปดสองเจ็ดสองน้ำปูว่าแหละ
ออกใส่กันอยู่นี่น้ำนี่ยิงมันอยู่หลักหน่วย
อันนี้ล่างล่างนะปูนี่เนาะ
เจ็ดสองแปดสองเก้าสอง
เจ็ด
อ๋อ
บ้านนี้เลขเก้าสองนี่คันให้วิ่งนะ
สองแปดสอง
วิ่งล่างตัวเดียวนะ
ล่างตัวเดียว
วิ่งตะล่างนั่นนะคัน เอฟ ซี คันสิวิ่งก็ให้วิ่งตัวเดียว
ปูซื้อเอซีมาเฉพาะเลยตัวนี้
วิ่งล่าง
โอ้ ปู่ให้วิ่งล่างนำเนาะครับเนาะ วิ่งล่าง
เก้าตัวเดียว โอ
สิบหก
้
โอ้ ปู่กับกล้องเนาะครับเนาะ
วิ่งล่างตัวเดียวเก้า
สูตรคำนวณปู่เนาะครับเนาะ วิ่งล่างเนาะครับท่านผู้ชม
มั่นใจตัวนั้นมั่นใจเลขเก้าสองตาราง
ผู้ใดมักวิ่งมักเลขออกกำลังกาย
ทะเบียนรถเนี่ยเราระวังดีๆ
มันสิบ่มาทั้งสามตัวบ่ปู่
<laughs> งวดก่อนมันก็ได้ มันออกหกหนึ่ง มันได้จังซี่งวดก่อน
ครับ
อืม
ออกหกหนึ่งนี่มันได้จังซี่
โอ้ สี่ห้าหก
บ้านนี่งวดรุ่นมา มันก็มาได้จังซี่ก็ห้าเจ็ด
ครับ
งวดรุ่นมามันก็มาได้จังซี่
ครับ
แปดสอง
นี่
ค่ะ
คลิปแรกๆเลยล่ะของสุพารวยกับ พ่อนพารวยกับต้องหาพระสุกับพหัสพหัสมาน่ะมันมันสิเป็นเลขแปดคู่อ่ามันมีแปดสอง
ป่านนี้งวดนี้เจ็ดแปดเก้า
มานี่ตามที่จริงนั่นนะ ตามที่จริงนั่นเลขนั่น มันจะเป็นแบบนี้ หกหนึ่งนี่ที่ตัดทั้งหน้านี่ มันจะเป็นเลขตัดทั้งหน้ามันจะเหลืออยู่สองหางออกหกหนึ่ง มานี่งวดรุ่นมาห้าเจ็ดนี่มันตัดทั้งหน้าอีก สิตัดหลักร้อยข้างที่หนึ่งคือตัดไปเลยสิบ่มีทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
มันออกห้าเจ็ดมันเหลือเหลืออยู่สองหางเหลือห้าเจ็ดหกเจ็ดออกห้าเจ็ดล่าง นี่ออกห้าเจ็ดล่างมานี่ ว่าหันกะหกเจ็ดแปด เหลือสองหางมานี่คาดไปคาดมากากาบาทให้เมืองเหลือคู่เดียวเจ็ดสองมันตรงกัน เหลือหางเดียวคำแม่ได้เฮ็ดกากบาทใส่เนี่ยมันจะนี่ถ้าบ่ได้เฮ็ดกากบาทใส่เพราะว่าเรียนมาคือกัน
บัดนี้ให้ บัดนี้ให้ปู่ตัดด้วยงวดนี้
เพราะว่าบ่ได้มาตัดกากบาท
เอางวดนี้ได้ป่ะนี่ปู่
บอก บอกให้ปู่ตัด
งวดนี้เด้อปู่
คันตัดกากบาทเนี่ยมันสิออกมันสิเหลือคู่เดียวนะนะ
งวดนี้ได้ค่ะ งวดนี้ได้ป่ะนี่
มานี่
จ้า
งวด งวดสิมานี่บ่ปู่
นี่ล่ะแม่นแม่น
เออ
โอ
งวดนี้ล่ะ
เลขห้น้าครั้งที่หนึ่งคือเจ็ด ตัดออกไปเลย
ปู่ตัดเจ็ดออกเนาะครับเนาะ
สิบ่มาบนมาล่าง
ค่ะ
มันเหลือแค่นี้
ก็เหลือแต่แปดกับเก้า
เด่นเด่นเหลือแปดสองกับเก้าสองคันว่าแปดสองมันออกแล้วคันบ่มากกาแล้วแต่
เนาะครับ
เอฟ ซี กระปูก็ลงหายจังสั้นถ้ามันไปบนก็หัวสักกระเทียม
ปู่ก็เน้นให้ แปดสองเก้าสองเนาะครับ ปู่เน้นให้เนาะครับเนาะ
<laughs> ออกตารางแล้วออกบน
หกกับหกสอง
อืมค่ะ
มีเจ็ดมีแปดมีเก้า ยิ่งใส่สอง
ค่ะ
แล้วละบ่ให้ อันนี้แล้วแต่ เอฟ ซี ที่ตัดที่พิจารณาเอามันได้จังสั้น
ตามปู่เก้าตีลังกาบ่
<laughs> แต่ว่าสูตรปูนี่
คิดว่ามันสิตีอยู่
มันตัดทั้งหน้าเรื่องเนี้ยมันก็พลาดคือกัน
อ๋ออันเดี๋ยวเรา เรากลับให้แล้วหกสองนี่
มันสิอยู่คือบ่อยู่ แต่ว่าเลขอยู่ในนี้นั่น มันมีแปดมีเก้ามันบ่ได้มีหกคันหกไปก็คือออกบนทันทีเลย
ค่ะ
อ่าอันนี้มันออกล่างตลอดตลอด
แต่ว่าตัวนี้ล่ะ
คือมีทีเดียว
ถ้าเฮ็ดสูตรพวงมาลัยมันชนกันเลย
ไปบนออกหกหนึ่ง
แปดกับเก้านี่ ถ้าเฮ็ดสูตรพวงมาลัยลงมาลงมามันสิเหลือแปดกับเก้า
มันมีมันมีทีเดียวเท่านั้น
งวดนี้บ่ครับ
บัดนี้แปดกับเก้านี่บวกกันมันก็สิได้ สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
คันเราเจ็ดตัดออกแม่น
เจ็ดตัดออก
อืมตัดออกมันก็สิยัง ยังเก้ายังแปดยังเก้าคือเก่า มันก็สิตรงเรานี่ ถ้าสูตรพวงมาลัยนี่
ปู่ก็ให้แนวทางละเอียดคักเนาะครับเนาะ
ค่ะเราบ่คร้านเว้านำยังว่ามาหาเรานี่ บ่ต้องคิดยากเลยบ่ต้องได้ถามเลายาก เลาเว้าสู่ฟังหมด
นี่ที่ปูลงคลิปแรกของพรพารวย
ค่ะ
ต่องวดนั่น
จ้ะ
อืมมีเท่านี้มันออกแปดสองตรงๆเลย
งวดนี้เนาะจ้ะ
ครับสรุปเนาะครับเนาะสรุปแนวทางจากปูปูก็ให้เนาะครับเนาะ ก็พิจารณาในท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อแคปหน้าจอไว้ ถือตัวมักตัวชอบบ่ ถือตัวตรงใจท่านผู้ชมที่กำลังจะซื้อบ่ครับท่านผู้ชม สำหรับปูเน้นให้เนาะครับเนาะกะวงให้หกสองกับเก้าสองนะครับ งวดวันที่สิบหกเนาะครับเนาะสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชม โปรดพิจารณาโปรดใช้สติในการจัดซื้อพนะครับท่านผู้ชม ทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเป็นสูตรคำนวณนะครับเนาะก็ มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดเนาะครับเนาะ เชิญชมชมเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอ กราบขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร Channel เนาะครับเนาะ สำหรับท่านผู้ชมใหม่ก็ฝากกดติดตามเมื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะครับเนาะตามคลิปต่อๆไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเด้อในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ถูกหวยร่ำรวยมีเงินใส่ปีใหม่นะครับท่านผู้ชม ท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันในคลิปต่อไปครับ